สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพลรอนเพ้ง FC ลาวุงอิง FC พอโจ FC สี่เปียนทุกท่านครับนี่อีกคลิปครับอีกคลิปนะครับวันนี้เอาให้จุดใจเลยนะครับเฉพาพบรรยากาศอันนี้ซอนะครับซอคนมาถึงซอดูบรรยากาศดูไประบบเลยแล้วคุณจะบอกว่าไม่เสียดายเงินเลยกับอปีแรก สาวน้อยลำพูนโจหินว่าจางเดียวัโฆษณาขายหินว่าจางเดียวนะอีลี่ไยเห็นแลบติดแค่สนามเลยคความรู้สึกว่าคนมอาัน้เาอยากจ้างเลยอนี้ค่ะคันนี้นี่นี่คือแบบหางนานใ่เลยคือมามันมันอยากจ้างแล้วมันเห็นปามน่าที่กอกันข่าเลยหมดล้ำในประเทยเต้เนี่ยตู้าิ่กันในี้ทาเห็นีดยจามนาไหมดเขาลงคลิปไปเล้วไหมคือจะพามาเหนอีคือหางน่า่เลย บเมีนระวันลาวานั่นนะปะแล้วเราเรียกจอยเอวีดีนจอยเอวีดีของเราใช้แค่5้าสิบหกสิบตารางเน่สาวน้อยรเบิดโซนรอบไปแล้วห้ารยห้ตารางมันสามข้อของสาวน้อยเพิ่อนแพงเนี่ยไม่ว่าัครจะไปคุยไหนเอคจะนุ่กันมุมน้านักนุ่งมุ่ออนเราต้องขุกนุ่งีอยู่ดีเออลังเทียข่มเข่งมาเข่งกันทัางนเะเ

้กสวด่ลักดิปคลิปที่20ไปหลดก่อนเดี๋ยวไปหลดจะบ้านแล้วก็มาเดี๋ยวรเปทาการจีแลครับ20บาบที่พอการข่อย20ลิปแล้วครับนที่พอการ20คลิปแล้วคื้ัดจองตัวน้ำเลือพีรองครับฝากแฟนๆของ แฟนเพลงแฟนแฟนมาล่ำนะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับเสาที่3 1สิงหาคมนี้มือื่นมือมืนนี่ครับนี่ซื้อบัตรจำตัวได้ที่สาวน้อยโมเมนะครับซื้อบัตรออนไลน์ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำพินชูครับเป็นเป็นเพชรสำหรับขายบัตรโดยตรงนะครับ129บาบาทครับ ร้อบาทครับผมนี่ยครับปากปากถ้าคำว่าเอฟซีทันใดมากเมื่อไ้นะครับได้นะครับนี่แหละครับทีบอร์ดเพิน่นอ่าโชว์หน้าจอเมื่อกี้นะครับถักหางมากเ่อไ้นะครับมีกลุ่มปิดนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับทักเข้าเข้าไปนะครับอ่ะพามารีวิวเบิงบ้งเบิ้งรถงามเนี่ยเซียนวนวล่นพามาเบิ้งรถงามๆ มาจงมาม,มาจงมาเสียนนเสียนนจัดแล้วจัดแล้วเสียนนเสียนนต้องจัดครับสวยงามีดกับขเอาผ่านนะนอครับเอาผาดนวันดี้ครับผมั่พันคืออครับวาอีกนะเดี๋ยวมันขับสบายมีบไปที่ยังดอไ้เสมอด นี่ครับครับผมหกวงเย็นครับเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวเพื่อติดตั้งนะตั้งนานนี่เสร็ล้ติดเลยครับผมจ่มติดยั๊กครับมันติดข่าวถือว่าที่มันจะตุนติดจั๊กติดจั๊กถามบอกไฟปิดมือเนี่ยไฟิะเปิดนะฮะแจกเลยถามบอกไฟปิดถามบอกครับโยนทีนี้ปั๊บโชว์ครับเดี๋ยวเท่านี้แหละครับถามหนีเมื่อนอนก่อนแม่ถามหนีเมื่อนอนก่อนยืนไม่ได้ไปทางไหนแหมผมว่ารับงานเลยครับเจโนนอมือนี้นะครับสอดแจ้งครับเทสเสียงมัน

เอามีแลครับ18นาฬิพี่น้องไปบึ้งสาวน้อยเดซีรีส์ EP ที่3ครับนะครับร้านอไรส่นทาช่องยูทูบสาวน้อยใช่งนะครับโอเอ่วน้กก็อมาไล่ส่วนลยไส่นเได้ครับพร้อมเก็เอเพราะร้าค้าตรงไหม่ั้มรนมาไปไหนมาไหนเิกงานก็ ลงกผมอยู่กาลสินเลิกงานก็ลงจากที่ทำงานก็มานี่กิเนีคนก็ดูไลฟ์สดอยู่เช่นล้วก็ดูคลิปเสียเอ็นเสียอาร์มไปอยู่นะครับฝากพี่น้องครับพี่น้องเอฟซีบ๊ยสะดวกมากหนางานนะครับมีกลุ่มปิดนะครับทักไปที่ สาวน้อยนะครับไปที่สาวน้อยลำพันโชว์แฟนเพจนะครับเด้อบัตรกลุ่มปิด129บาทกับบัตร129ฝากเป็นกําลังใจนะครับติดตามให้ทีมงานขอบครัวสาวน้อยนะครับสาวน้อยลำพันโชว์กับสาวน้อยเพชรพันแพงนะครับในเครือในครอบครัวเดียวกันผู้บริหารบอสโจยมนินช้อนนุชย์นะครับแล้วก็คุณแม่สุภาพนะคุณยาสุภาพกับอานาจนะครับเนาะ นะครับจะได้ฝากเป็นกาลตังใจนะครับด้วยสำหรับคลิดนี้กับ,กบฝากไหวกดไไหก์ไหกดแชร์กดติดแตมนะครับช่องสอนหนุ่มทตเบียนเจลวันออฟเชิลเนี่ยนะครับเ้อดันดันใ้ถึงหาพันนะครับรับขอบคุณครับ